เอาละครับ สวัสดีครับผม <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้เนี่ยครับต้องยอมรับว่าเป็นเมนูที่ผมอยากจะทำกินอยู่แล้วแหละ ก็คือจะทำยำแหนมข้าวทอด ก่อนอื่นเนี่ยครับหลังจากที่เราเตรียม แหนมของเราจนได้ที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาทำในส่วนเป็นข้าวทอดกันนะครับ ข้าวนี่คือเป็นข้าวหุงสุกนะครับ เป็นข้าวแข็งก็คือ ข้าวเสาไห้นะครับ ทีนี้ก็เริ่มเลยละกันในการทำข้าวทอดสูตรมันไม่มีสูตรเลยนะครับ ง่ายๆพริกแกงที่เราตำไว้นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนพอนะครับ พอเรา ไม่ต้องการ ความเผ็ดจากเขา ไม่ต้องการความเผ็ดจากพริกแกงนะครับ แต่ต้องการความหอม แล้วก็หมูสับนะครับ หมูสับนี่ใส่เยอะหน่อยเลย แล้วก็ตามด้วย ไข่ไก่1ฟองนะครับ นี่วันนี้ผมทำปริมาณผมตั้งใจว่าจะปั้นประมาณแค่4ลูกนะ ก็เลยใส่ไข่ไก่แค่นี้ และสิ่งปรุงรสชิวๆของผมก็คือ นี่แหละครับ รสดีรสไก่ ปริมาณแค่นี้ก็คือใส่ไปประมาณ1ช้อนชานะครับ แล้วก็เพราะในผงปรุงรสจะมีทั้ง ความเค็มแล้วก็ มีความนัวจาก ซุปไก่เนาะ แล้วก็เติมตามด้วย น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับผม ปรุงรสความเค็มอีกนิดนึงด้วยความเกลือนะครับ ปรุงทิพย์ พอ แล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการนวดและ คลุกเคล้านะครับ เดี๋ยวผมคลุกเคล้าแป๊บนึงนะครับ แล้วฮะนี่ครับ พอผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ คือนวดให้เขาเข้ากันไม่ว่าจะเป็นพริกแกง หมูสับหรือเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ เอาละ โอเค แล้วทีนี้ เดี๋ยวไปปั้นกันครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วฮะทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการปั้นแล้วนะครับ การปั้นข้าวทอดนี่ก็อย่างหลังจากที่เราผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ก็ใช้มือเนี่ยครับ ชุบน้ำหน่อยนะครับ แล้วก็ปั้นให้แน่นเลยฮะ ยิ่งแน่นยิ่งดีครับ เพราะว่าทอดออกมาจะได้ไม่แตกนะครับ นี่เลยครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามใจเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดลูกเล็กเนี่ยเวลาทอดมันก็จะค่อนข้างกรอบง่ายดีนะ อุ้ยเหลือแค่นี้เองโถ <laughs> งั้นเอาลูกเล็กนี่มาปั้นใหม่ นะครับ จริงอะข้าวทอดเนี่ยจริงๆเวลาเอาไปยำแหนมเนี่ย มันมีความเด็ดดวงนะ อร่อยมากจริงๆ เอาละครับ ล้างมือ อุ้ย <coughs> สะบัดทำไมเนี่ยกระชอกเลย และทีนี้ก็คือนี่ครับแป้งโกกินะครับ ใส่กระชอนแบบนี้ครับกระชอนเล็กกันนะครับ <coughs> แล้วก็ตบอย่างนี้นะฮะ ตบเพื่อที่ให้เขาเนี่ย เวลาทอดอาจจะรัดตัวดี มันตบแป้งเค้กอ่ะ <coughs> นี่แหละครับ เอาละฮะเดี๋ยวถึงขั้นตอนการทอดแล้วครับขอเวลาทอดแป๊บนึงนะครับเอาละครับนี่แหละครับก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือนำ <coughs> มาทอดนะครับ คือนำข้าวที่เราผสมเครื่องปรุงทั้งหมดมาทอดนะครับ โอ้โห ดูสิฮะ นี่ชุดสุดท้ายแล้วนะครับ อีก2ลูก ทอดเลยฮะทอดให้กรอบเลย ให้กรอบเหลืองนะครับ นี่ฮะ ที่ผมทอดไว้นะครับ โอ้โห ทั้งหอมทั้งกลมใช่ แล้วก็ ทีนี้พอเราทอดเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำยำละ เดี๋ยวไปดูวิธีการยำด้วยกันนะครับผม เอาละครับ ทีนี้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้าวทอดของผมนะครับ แล้วก็น้ำมันที่ยังร้อนอยู่นะผมก็ทอดพริกไปด้วยเลยนะครับผม เพราะว่าต้องเป็นส่วนหนึ่งของส่วนผสมในการทำ ยำแหนมข้าวทอดนะครับ เอาละฮะเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยเราไปยำกันนะครับผมเอาละครับ ในเมื่อเราเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ถึงเวลาของการยำแหนมแล้วนะครับ อันดับแรกก็คือแหนมลงไปยีนะครับ วันนี้ผมจะ กินกันหลายคนนะครับ ก็ยำเลยจัดเต็ม กลิ่นหอม ทีนี้ก็ตามด้วยข้าวที่เราทอดไว้นะครับ จัดเต็ม การยำเนี่ยการปรุงรสชาติเนี่ยครับเอาเป็นแบบฉบับที่เราชอบนะฮะ เราชอบรสชาติไหนเราก็จัดไปเลย เติมอีกนิดนึงกับหนังหมูของเรานะครับ กลิ่น หอม เอาละ ทีนี้ เริ่มปรุงรสเลยนะครับ ง่ายๆฮะพอยีเสร็จแล้วก็ ปรุงรสดับแรกรสจัดแน่นอนครับผมพริกป่นนะฮะ พริกป่นนี่คั่วเองเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ ไม่ตวงนะครับใช้วิธีการชิมนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว กลิ่นน้ำมะนาวนี่ <coughs> สุดๆอ่ะ <coughs> เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนี่คือทำตามความชอบได้เลยนะครับผม เอาแค่นี้ก่อนคลุกเคล้า เอาละฮะพอเรา เขาเรียกอะไรนะผสมส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันแล้วครับ ชิมเบิง โหเสียงเครื่องบินดังมากอ่ะ ความเผ็ด ความเผ็ดมาละ ความเปรี้ยวมา ขอความเค็มอีกนิดนึงเพราะว่าแหนมก็มีรสชาติที่เปรี้ยวแล้วนะครับ และพวกผมก็ชอบกินรสเปรี้ยวจากน้ำมะนาว ละกระทะเบ้อเร่อเลย และนี่สิ่งที่จะตามลงไปคือนี่ครับ ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับแหนม ขิงซอยครับ ขิงซอย แล้วก็ หอมซอยนะครับวันนี้ที่ใช้เป็นหอมแขกนะครับ จะเต็มอ่ะ <laughs> จะเต็มแบบเกินเหตุ <laughs> หอม เอาละเดี๋ยวโรย ต่อไปก็ ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ ถั่วคั่วนะครับ จัดเต็ม เอาละครับเดี๋ยวจัดจานให้ดูนะครับ เอาละครับนี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับยำแหนมสดนะครับยำข้าวทอด ง่ายๆสไตล์นายแทนนะครับกินเคียงกับใบชะพลูแล้วก็กะหล่ำปลีนะครับ รสชาติเนี่ยปรุงตามความชอบของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นความเผ็ดความเปรี้ยว ความเค็มนะครับ พูดแล้วต้องลองสักหน่อย <laughs> ในกระทะเหงื่อเพียบเลย <laughs> นี่ กินเป็นเมี่ยงเลย ผ่านแล้ว รสชาติจัดจ้านครับ ได้ดั่งใจมากเลย ตายแล้วหยุดไม่ได้แล้ว สมกับการรอคอยจริงๆ งั้นเอาเป็นว่านะครับ <laughs> แต่ชิมเยอะเกินไปเดี๋ยวเสียมารยาท ก็เมนูง่ายๆแบบนี้นะครับบ้านๆกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทน หลังจากที่ทำแหนมสดเสร็จแล้วก็เรามาฝึกทำยำข้าวทอดร่วมกัน ปรุงรสตามใจชอบครับ ขั้นตอนก็อย่างที่เห็นแล้วครับผม งั้นวันนี้ ต้องขอตัวนะครับ อ้อ ก็คือ ถ้าคลิปนายแทนพอมีประโยชน์ก็ นำไปใช้ หรือไม่ก็ Subscribe นะครับ กดแชร์ กดติดตามได้ตามอำเภอใจเลยครับ แล้วก็ ปลื้มใจมากครับที่ทุกคน เข้ามาทักทายผ่าน เพจนายแทนทำอาหาร รวมทั้งกลุ่ม นะครับ กลุ่มที่เราจัดตั้งขึ้นเพื่อแชร์เมนูอาหาร ของเราอะนะครับ แล้วมีอะไรเราก็พูดคุยกันในนั้นนะครับ ส่วนวันนี้นายแทนขอตัวนะครับผม สวัสดีครับ